สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ตำบลจันเขมอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีครับไปชมสวนทุเรียน 21 ไร่ 1 งาน 36 ตารางวา เป็นสวนทุเรียนที่ปลูกไว้เต็มพื้นที่นะฮะทุเรียนทั้งหมดนั้นก็ประมาณสัก 360 ต้นนะครับดินดีแหล่งน้ำดีนะฮะทุเรียนทำเงินแล้วนะฮะทุเรียนนั้นเริ่มให้ผลแล้วนะครับทุเรียนในสวนนั้นนะครับมีทุเรียนนะฮะซึ่งปลูกไว้เนี่ยเป็นทุเรียนเล็กใน30ต้นนะ มีไฟฟ้าเข้าถึงมีแหล่งน้ำใช้นะครับทุเรียนใหญ่นี่ประมาณสัก100ต้นนะฮะ เป็นทุเรียนอายุนะครับประมาณสัก8ปีถึง10กว่าปีเนี่ยนะดังนั้นทุเรียนสาวประมาณนะ 5-6 ปีอีก40ต้นครับ มีกระดุมเล็กครับกระดุมเล็กเนี่ยปลูกไว้นะฮะอีก30ต้นนะฮะหมอนเล็ก190ต้นครับ ห่างกรุงเทพมหานครนะครับ221กิโลเมตรนะครับที่ดินของเราเป็นโฉนดครุฑแดงโฉนดนส4จวันนี้เราขายกันยกแปลงที่12ล้านบาทราคานั้นยังสามารถพูดคุยต่อรองได้ถ้าทุกคนสนใจครับ 0991463979 Lenthidin Channel